สวัสดีครับ ขอแนะนำหลักสูตรการสร้างกรอบความคิดการทำงานเชิงรุก Proactive Working Mindset ครับ หลักสูตรนี้เหมาะกับกลุ่มบุคลากรที่ปัจจุบันครับทำงานแล้วมีความรู้สึกว่ารู้สึกกดดันนะครับ การทำงานแล้วรู้สึกไม่ค่อยบรรลุเป้าหมายนะครับหรือความสำเร็จตามเป้าหมาย เนื่องจากว่ามีสาเหตุเยอะแยะนะครับ หรือกลุ่มบุคลากรที่ขาดความมั่นใจในตัวเองในเรื่องของการทำงานที่ท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นครับ องค์กร หากให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรนี้ครับเป็นหลักสูตรพื้นฐานที่จะให้บุคลากรระดับปฏิบัติงานนะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนกรอบความคิดของตัวเองนะครับ โดยเชื่อมั่นในศักยภาพและ ชอบการเรียนรู้เพิ่มขึ้นครับ เราเรียกว่ากรอบความคิดการทำงานเชิงรุก เพราะเนื้อหานั้นจะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับในแง่ของการสร้างกรอบความคิดที่ดียิ่งขึ้น ขยายขอบเขตความสามารถของตัวเองกับการทำงาน และมุ่งไปที่เป้าหมายของงานเป็นสำคัญ ไม่ได้กังวลกับปัญหาอุปสรรคที่กำลังเกิดขึ้นครับ หากผู้เรียนนะครับได้มีโอกาสเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ สิ่งที่เขาจะได้จากเนื้อหาจะมีรายละเอียดดังนี้ครับ เริ่มต้นด้วยการที่ทำให้ผู้เรียนครับมีโอกาสสำรวจกรอบความคิดการทำงานเชิงรุก Proactive Working ครับว่าปัจจุบันนั้นเขาทำงานเป็นเชิงรุกหรือทำงานเชิงรับครับ จุดประสงค์ของการสำรวจนี้เพื่อให้ทำให้เขาเกิดการตระหนักรู้ว่าอ๋อตัวเองเป็นแบบนี้ เพราะการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเจ้าตัวรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองครับ หลังจากนั้นก็จะทำให้เขาเกิดความเข้าใจของการเป็นคนเชิงรุกครับ เป็นบุคคลเชิงรุก Be Proactive Be Proactive คือบุคคลที่สามารถเปลี่ยน ความคุ้นเคยครับ หรือเราเรียกว่า Comfort Zone เป็นการขยายขอบเขตความสามารถของตัวเองนะครับ จะทำให้เขาเกิดความเข้าใจว่าวันนี้การที่เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็อาจจะมาจากการที่เขารู้สึกว่า เกินขอบเขตความสามารถของเขา เขากำลังกังวลกับพื้นที่ที่รู้สึกเป็นแรงกดดันครับ การเป็นคน Be Proactive นั้นเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ ขยายขอบเขตความสามารถนะครับ เชื่อมั่นว่าเราสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคที่อยู่เหนือขอบเขตความสามารถของเรานี้ได้ โดยการเรียนรู้เพิ่มเติมครับ พอเขาเริ่มเข้าใจว่าอ๋อจริงๆเขาเป็นคน Be Proactive ได้นะครับในการพัฒนาความรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆ ค้นหาวิธีการหรือขอคำปรึกษาจากผู้รู้ก็ตามนะครับ ก็จะทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าอ๋อโอเคเขาสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองได้ ก็พาเขาไปลงรายละเอียดของเทคนิคการทำงานเชิงรุกพิชิตเป้าหมายครับ เพราะ Proactive Working มุ่งไปที่เป้าหมายครับ แน่นอนครับในแง่ของการทำงาน กลุ่มผู้เรียนก็มักจะเจอปัญหาอุปสรรคในแง่ของการทำงาน อันนี้ก็เป็นปกติครับ ก็จะพาให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจของการ เป็นคนทำงานเชิงรุก Proactive Working ครับ พอเกิดความเข้าใจว่าโอเคหลักการทำงานเชิงรุกตัวเองต้องเป็นคน Be Proactive ค้นหาวิธีการเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมาย ก็พาผู้เรียนลงไปเข้าใจคำว่าการแก้ปัญหาและการตัดสินใจนะครับ การสื่อสารสร้างสัมพันธ์กับทีมงาน การเจรจาต่อรองให้เกิด Win-Win Situation การทำงานอย่างเป็นระบบนะครับ พอได้ความรู้ความหมายของแต่ละเรื่องซึ่งเป็นเหตุการณ์แล้ว ก็ให้เขาประยุกต์ใช้หลักการทำงานเชิงรุก Proactive Working กับสถานการณ์ต่างๆ เหล่านั้นครับ ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ครับเป็นสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญอยู่ในการทำงานปกติเกือบจะทุกวันถูกไหมฮะ พอเขาได้เอาสถานการณ์ต่างๆนั้นมาเรียนรู้ใช้หลักการ Proactive Working เข้าไปประยุกต์ใช้ ก็จะทำให้เขาเกิดความเข้าใจในแง่ของการนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์เสมือนจริงได้ทันทีครับ มีกรณีศึกษาครับให้เขาวิเคราะห์การแก้ปัญหาที่เป็น common หยิบเหตุการณ์ที่เป็นปัญหามาให้เขาประเมินนะครับ และก็ใช้ความเป็นคน Be Proactive ใช้หลักการทำงานของ Proactive Working ในการแก้ปัญหานั้น ก็จะทำให้เขาเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างจากวิธีเดิมๆครับพอเกิดความมั่นใจแล้วก็จะทำให้เขาเริ่มเข้าใจคำว่าที่มาของการพัฒนาทักษะการทำงานเชิงรุกนั้นต้องเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยคือต้องมีกรอบความคิดเชิงบวกครับ มีทัศนคติที่ดีต่อการทำงาน ก็ทำให้เขาเกิดความเข้าใจว่าการมีมุมมองเชิงบวกการทำงานมองเป็นเรื่องท้าทายนั้น หลักการเป็นอย่างไรจะต้องพัฒนาตัวเองให้มองเชิงบวกได้อย่างไรนะครับ และก็จะมีเทคนิคการจัดการอารมณ์เชิงลบของตัวเองครับ EQ เป็นเรื่องของการตระหนักรู้สภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองและกับผู้อื่น เอามาบริหารจัดการเพื่อจะสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ได้ประโยชน์กับตัวเองและก็ผู้อื่นพอเกิดความเข้าใจก็จะทำให้เขามีเทคนิคการประสานงานบนข้อขัดแย้ง เข้าใจว่าความขัดแย้งเป็นความต่างที่เกิดขึ้นนะครับ หากเราใช้หลักการทำงานเชิงรุกมองไปที่เป้าหมายคือผลลัพธ์ของการสื่อสารที่ดีประสานงานที่ดี ความแตกต่างก็เป็นแค่สิ่งที่อาจจะไม่เหมือนกัน พอพูดคุยกันก็จะสามารถที่จะเกิดความเข้าใจมากขึ้น มีเทคนิคของการรับฟังนะครับ ก็จะทำให้เขาเริ่มพัฒนาตัวเองเป็นคน Be Proactive นะครับ เป็นคนมีหลักการทำงานแบบเชิงรุก มุ่งไปที่เป้าหมายกับทักษะต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น สุดท้ายก็ทำให้ผู้เรียนนำทักษะเหล่านั้นนะครับกลับไปใช้กับการสร้างทีมเวิร์คครับ เพราะอะไรครับในแง่ของบุคลากรในองค์กรในระดับปฏิบัติการในระดับหัวหน้างานระดับต้นเนี่ยก็มักจะต้องทำงานเป็นเชิง cross functional นั้นกรอบความคิดของการทำงาน เป็นทีมเวิร์กมุ่งไปที่เป้าหมายที่ใหญ่กว่าเป้าหมายส่วนตัวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เนื้อหาหลักสูตรนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับการทำงานเป็นทีมเป็นการช่วยเหลือกันพอการช่วยเหลือกันก็จะต้องเกิดการ intersect ไม่เป็นไซโลนะครับ intersect คือทั้งความเชื่อทั้งความคิดอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เขาได้เรียนทักษะของการสื่อสารนะครับทักษะประสานงาน แล้วก็เป็นคนที่มีกรอบความคิดในการทำงานเชิงรุกแล้วก็จะทำให้เขาสามารถที่จะเข้าใจความแตกต่าง และก็เริ่ม balance ความแตกต่างด้วยการเจรจาต่อรองได้มากขึ้นครับ ก็จะเห็นว่าเนื้อหาต่างๆนั้นทำให้เขาสร้างการเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นข้อจำกัด และยังทำงานไม่เป็นทีม กลับมาสู่เป็นทีมเวิร์กได้ดียิ่งขึ้นครับ รู้ก่อนเลือกครับ ท่านได้ฟังเนื้อหาแล้ว คิดว่าเนื้อหาเหล่านี้กลับไปตอบประเด็นสำคัญของบุคลากรของท่านมากน้อยแค่ไหนครับ การที่ท่านได้เรียนรู้และก็สร้างความเข้าใจในเนื้อหาก่อนตัดสินใจเลือกหลักสูตร ก็จะทำให้ท่านกลับไปตอบโจทย์ที่เป็น pain point หรือความต้องการของท่านได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ หากมีความสนใจฟังแล้วตอบโจทย์ต้องการรายละเอียดติดต่อกับสถาบันได้ครับ เรายินดีพร้อมให้ความช่วยเหลือของท่านครับ ขอบคุณมากครับ